10 ชนิดปลาที่มักตกได้ในหน้าฝน ในช่วงหน้าฝน นักตกปลาบ้านเรามักจะนิยมตกปลาหลายชนิด เนื่องจากน้ำเริ่มหลาก ปลาหากินง่าย และมีการเคลื่อนไหวกระตือรือร้นในการล่าเหยื่อมากขึ้นในปลาหลายๆชนิด ซึ่งปลาที่นิยมตกในฤดูฝน ที่จะกล่าวถึงนี้นั้นจะเลือกเป็นปลาทั่วไป ที่ไม่ใช่ปลานักล่า หรือปลาที่ตกด้วยเหยื่อปลอมเป็นหลักนะครับ จะมีปลาอะไรบ้างไปชมกัน 1. ปลากด ปลากดทั้งปลากดเหลืองปลากดคัง ถือเป็นชนิดปลาที่นิยมตกกันมากในช่วงหน้าฝนที่มีน้ำมาก น้ำหลากน้ำแดงไหลเอ่อมา ไม่ว่าจะตามแม่น้ำห้วยหนองคลองบึง ที่น้ำไหลหลากไปถึงตามหน้าฝายหน้าประตูน้ำหรือปากท่อน้ำไหลต่างๆ โดยเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นไส้เดือนและเหยื่อหมักต่างๆ 2. ปลากา ปลากา ปลาหมอช้างเหยียบ หรือปลาตะกรับก็เป็นอีกชนิดปลาที่กินดินในช่วงหน้าฝน ที่น้ำเริ่มมีระดับที่สูงตามแม่น้ำห้วยหนองคลองเขื่อนต่างๆ ซึ่งปลากาหรือปลาหมอช้างเหยียบก็จะเป็นกลุ่มปลาฝูงที่นิยมตกกัน โดยมากจะตกแบบทุ่นลอย ด้วยคันชิงหลิวหรือไม้ไผ่เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นไส้เดือน กุ้งฝอย ไข่มดแดงหรือแมลงต่างๆที่หาได้ 3. ปลากระทิงปลากระทิงหรือปลาหลาดก็เป็นปลาอีกชนิดที่มักนิยมตกในช่วงน้ำหลากน้ำล้นในช่วงฤดูฝนนี้ ยิ่งในช่วงน้ำหลากน้ำแดง ฝูงปลากระทิงจะพากันออกหากินตามริมตลิ่งไม่ไกลจากฝั่งมากนัก พวกมันจะชอนชัยตามโคลนดินที่น้ำพัดพามาเพื่อหาอาหารที่ถูกพัดพามาด้วยตามโคลนดินเหล่านั้น การตกสามารถตกได้ทั้งหน้าดินและทุ่นลอย โดยเหยื่อโปรดของมันก็คือไส้เดือนนั่นเอง นอกจากนี้ก็มักจะมีปลาหลดติดขึ้นมาด้วย 4. ปลาหมอไทย ปลาหมอไทย ปลาครูของใครหลายๆคน เป็นปลาที่ตกง่ายตกสนุก ยิ่งหน้าฝนน้ำเอ่อก็มักพากันขึ้นเล่นน้ำเต็มไปหมด การตกปลาหมอนี้นั้นนิยมตกด้วยการตกแบบทุ่นลอย โดยใช้เหยื่อได้หลากหลาย ไส้เดือน กุ้งฝอย ไข่มดแดง ขนมปังแผ่น เป็นต้น 5. ปลาแขยง ปลาแขยงหรือปลาสะแงง ปลากระแยง ปลาฝูงอีกชนิดที่ตกสนุกในช่วงหน้าฝน ไม่ว่าจะเป็นขยงธง ขยงใบข้าว ขยงข้างลาย และปลาขยงหิน การตกปลาเหล่านี้นั้นสามารถตกได้ทั้งหน้าดินและทุ่นลอยตามสภาพแหล่งไม้เหยื่อที่ใช้ก็เช่นไส้เดือน กุ้งฝอย แมลงเม่า เหยื่อหมัก เป็นต้น 6. กลุ่มปลาสวาย ปลาในวงปลาสวายหลายชนิดก็ถือว่ากินเหยื่อดีในช่วงหน้าฝนนี้ เช่น สวาย เทโพ เทพา สังกวาด สายยู ปลาเพาะ ปลายาง เป็นต้น โดยเหยื่อก็แตกต่างกันไปตามพื้นที่ตามชนิดปลา เช่น ไส้เดือน แมลงสาบขาว เหยื่อหมัก ขนมปัง มันหมู หมูยอหั่น เป็นต้น นิยมตกแบบหน้าดิน 7. กลุ่มปลาตะเพียน การตกปลาเกล็ดในช่วงหน้าฝนนี้นั้นอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างสำหรับการตกปลาเกล็ดแบบหน้าดิน ด้วยสภาพน้ำอุณหภูมิน้ำที่แปรปรวนทำให้ปลาปรับตัวไม่ทัน จึงไม่ค่อยสนใจอาหารที่ส่งลงไป แต่กลุ่มปลาตะเพียน กลุ่มปลาเกล็ดที่ตกได้ตกดีในช่วงน้ำหลากนี้ก็เช่น ปลาตะเพียน ตะพากกะแห ซิวควาย ซิวอ้าว กำมัง ปลาสร้อยเป็นต้น ปลาเหล่านี้ก็ยังตกได้ดีในหมายธรรมชาติ แม่น้ำ โดยเฉพาะการตกแบบทุ่นลอยริมฝั่งโดยเหยื่อไส้เดือน ขนมปัง เหยื่อนวด ลูกไม้ต่างๆ 8. กลุ่มปลาเนื้ออ่อน กลุ่มปลาเนื้ออ่อนอย่างปลาชะโอน หรือปลาเสื่อม ปลาแดง ปลาน้ำเงิน ก็มักจะตกกันได้บ่อยในช่วงหน้าฝนนี้ โดยเฉพาะตามแม่น้ำลำน้ำสาขาต่างๆ โดยหากตามริมฝั่งและลำน้ำสาขา โดยมากก็จะเป็นปลาชะโอน หรือปลาเสื่อม ปลาเสียม จะตกแบบทุ่นลอยด้วยไส้เดือน กุ้งฝอย แมลงเม่า หากเป็นพวกปลาแดงปลาน้ำเงิน มักจะพากันอยู่กลางแม่น้ำ นิยมตกหน้าดิน โดยอาจผูกสายหน้า ให้ตะกั่วอยู่ล่างสุด และผูกสายเบ็ดเข้าที่สายเมน 1-3 สาย เพื่อให้เหยื่อพลิ้วไหวได้ดี เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกุ้งฝอย ยิ่งกุ้งฝอยเป็นๆยิ่งกินดี ไส้เดือน ลูกปลาเล็กๆ เป็นต้น 9. ปลาดุก หน้าฝนนี้นั้นเป็นช่วงฤดูกาลปักเบ็ดตามท้องนา ที่นาๆหลายๆคนเฝ้ารอ ปลาดุกถือเป็นหนึ่งในชนิดปลาที่กินดี ได้บ่อยตามท้องทุ่งนา ซึ่งในแม่น้ำลำคลองก็เช่นกัน โดยมักจะหากินตามริมฝั่งหรือไม่ห่างจากฝั่งมากนัก ยิ่งตามจุดที่เป็นแหล่งน้ำไหลลงสู่แม่น้ำก็มักจะได้ตัวเสมอ เหยื่อที่ใช้ก็เช่น ไส้เดือน กุ้งฝอย แมลงสาบขาวเป็นต้น 10. ปลาแปบ ปลาแปบหรือปลาท้องพลุในช่วงหน้าฝนนี้ก็ถือเป็นปลาฝูงอีกชนิดที่พบเจอได้บ่อยตามจุดน้ำไหลต่างๆ เช่นหน้าฝาย หน้าประตูน้ำ ต่อหม้อสะพาน จะเห็นพวกมันรวมฝูงไล่กินปลาเล็ก กุ้งฝอย หรือแมลงกันบริเวณผิวน้ำ นิยมตกด้วยเหยื่อไส้เดือน กุ้งฝอย แมลงต่างๆ และที่นิยมจะเป็นการใช้ซาบิกิ หรือเบโซกตกกันซะส่วนมาก เพราะตกได้ทีละหลายๆตัว ครับเหล่านี้ก็เป็นปลาที่เรามักตกกันได้บ่อยในช่วงฤดูฝน ซึ่งก็มีหลากหลายชนิดเลยทีเดียว ถือว่าเป็นช่วงฤดูที่ตกปลาได้หลากหลายชนิดมากที่สุดก็ว่าได้ แล้วมีปลาชนิดไหนอีกบ้างที่นานาตกได้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ